ประมาณนึงนะฮะพนักงานถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วมาพัทยารอบหน้ากูไม่ให้เข้าบุฟเฟ่ต์ที่คุ้มที่สุดราคาเริ่มต้นแค่219บาทนะครับร้านที่มานะฮะชื่อว่ามูมมามสุกี้พัทยานะฮะข้างในเป็นห้องแอร์ร้านกว้างขวางมากนะฮะมาไล่ดูรายอาหารกันตู้นี้เป็นตู้ของเนื้อหมู chicken แล้วก็ซีฟู้ดนะฮะมีให้ตักเยอะเลยนะฮะอันนี้219บาทคือหยิบได้หมดเลยนะถัดมานะฮะก็จะเป็นตู้ของพวกผักพวกลูกชิ้นนะฮะก็มีให้ตักอีกเยอะเลยฮะทางนี้นะฮะเป็นของหวานนะฮะคือตู้เนี้ยตู้เดียวอะยาวเป็นตู้ในห้างเลยนะฮะทางนี้นะฮะเป็นของที่ตักกินได้เลยนะฮะก็จะมีเป็นพวกข้าวผัดยำเล็บมือนางนะฮะมีผัดหมี่มีหมี่หยกนะฮะยังไม่พอฮะถัดมาทางนี้นะฮะมีของทอดก็มีให้เลือกหลายแบบเลยนะทางนี้เป็น station ของน้ำจิ้มนะฮะแล้วก็ยังมีพวกมาม่าเป็นเส้นอย่างเงี้ยให้หยิบด้วยนะมีให้เลือกหลายแบบเลยนะฮะทางของเครื่องดื่มก็มีให้เลือกเยอะนะฮะมีทั้งสมูทตี้มีน้ำผลไม้น้ำชาน้ำอัดลมนะฮะแล้วก็มีไอติมให้ตักได้ไม่อั้นด้วยนะแล้วนอกจากรายอาหารที่มีให้ตักนะฮะ219บาทถ้า up ราคาเป็น429บาทนะฮะจะได้เนื้อออสเตรเลียเพิ่มถึง8ชนิดนะฮะมีกุ้งดองแซลมอนดองแล้วก็หอยนางรมให้สั่งได้ไม่อั้นด้วยนะฮะเริ่มเลยนะฮะอันนี้เป็นเนื้อออสเตรเลียนะผมสั่งมาอย่างละ2ถาดก่อนแล้วก็นี่เป็นหมู3ชั้นนะซุปเขาก็มีให้เลือกเยอะนะเป็นเหมือนกับร้านหม่าล่าเดี๋ยวนี้เลยที่มีทั้งซุปมะเขือเทศซุปหม่าล่าซุปทงคตสึอะไรอย่างเงี้ยซุปน้ำดำซุปชาบูซุปเห็ดหอมธรรมดาก็มีนะระหว่างรอนะฮะมากินของที่กินได้เลยก่อนหอยนางรมแน่นๆอย่างเงี้ย ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะฮะ429ผมกินแค่แบบนี้จาน2จานก็คุ้มแล้ว หอยยังสดตัวยังไงต่อไปนะฮะเป็นแซลมอนดองนะฮะอันนี้ก็สั่งได้ไม่อั้นเหมือนกันแซลมอนที่เนี่ยค่อนข้างดีด้วยแล้วดองมันไม่หวานเกินไปอะฮะต่อไปเป็นกุ้งดองนะฮะกุ้งดองไม่อั้น ยังไม่ทันสุกผมเริ่มอิ่มแล้วนะจริงๆกวาดเนื้อที่ใส่ลงไปนะฮะ เสือร้องไห้ปกติมันนุ่มอยู่แล้วนะอันนี้เป็นเสือร้องไห้ออสเตรเลียนุ่มจริงๆต่อไปลงลิ้นวัวนะนี่เป็นลิ้นวัวออสเตรเลียด้วยนะฮะถ้ากินที่อื่นอ่ะได้เนื้อเกรดเนี่ยต้องมี 700-800แล้วอะหมูสามชั้นขึ้นนะฮะหมูแดงพอไปต้มซุปมะเขือเทศมานะจะตกใจคนไม่กินเนื้อมากินแต่หมูอ่ะ219โคตรคุ้มอะหมูนุ่มมากแล้วไปต้มกับซุปมะเขือเทศนะครับมันเพิ่มความหอมหวานเข้าไปอ่ะต่อไปลงเนื้อเต่าอ่ะแบบนี้เลยนะเขามีชีสย่างไหมด้วยนะฮะวัวออสเตรเลียนะฮะวัวนะจะมีความแบบเด้งๆกรุบๆก็ดีเลยคือเขาหั่นมาไม่บางจนเกินไปอ่ะมันทำให้ได้เคี้ยวอ่ะระหว่างรอเนื้อสุกนะฮะเดี๋ยวมากินของทอดของเขารอกันไก่ทอดเขาคือน่ากินมากไก่ทอดเหมือนไก่ทอดผู้พันเป๊ะเลยเป็นไฟ นักเก็ตนะฮะ เนื้อใบพายนะฮะถึงมันจะน้อยแต่ด้วยความที่เป็นเนื้อออสเตรเลียคือนุ่มอยู่ดีกินมาทั้งหมดอะเนื้อใบพายคือรสชาติเข้มข้นสุด3ชั้นขึ้นนะฮะลงไป4ถาดโหมันมีเส้นอยู่ด้วยกับชีสย่างนะฮะ โคตรน่ากิน ชีสย่างแบบไม่อั้นช่ำๆโอ้โห ต่อไปเป็น3ชั้นกับเป็นมันนะนี่พูดไปแล้วนะฮะคนไม่กินเนื้อมากิน219คุ้มมากเพราะหมู3ชั้นเขาก็นุ่มมากจริงแล้วรายอาหารอื่นก็มีให้ตักเยอะมันต้มกับซุปมะเขือเทศนะฮะเหมือนกินสปาเกตตี้ซอสแดงเลยก็ประมาณนี้นะฮะมูมมามสุกี้สาขาพัทยานะบริการดีสถานที่สะอาดนะฮะแล้วก็ของกินให้เลือกเยอะคุ้มสุดเลยครับ